สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณถึง สิบสี่นาฬิกาทางสถานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ แล้วก็เพจทาง Facebook Live ของเรา สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร รวมไปถึงทางช่องทางอื่นๆด้วย พอดแคสต์ แล้วก็ออนไลน์ TikTok นะคะ
ครับ
แม่ จะมาแย่งชิงผู้ประกาศข่าวเก่าเข้ารายการนะต้องโชว์ความสามารถหน่อยเข้ารายการตัวเองก็ได้ค่ะพี่
อ๋อ ครับ อ๋อ รายการผมเนี่ยต้องบอกกับสวจริงๆนะครับ เพราะว่าคนที่รู้จักผมตอนนี้อายุประมาณ ห้าสิบ อัพทุกคนแล้ว <laughs> ยกเว้นอาจารย์เปิ้ลเท่าไหร่แล้ว
หนูห้าสิบอัพแล้วค่ะ
<laughs> นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับสำหรับคนที่ดูรายการโทรทัศน์ในยุคต้นๆเนี่ยนะครับ แต่ว่ายุคใหม่ถามเด็กที่มาเนี่ยไม่มีใครรู้จักมันเลย
<laughs> ใช่ ถามว่ารู้จักไหมเงียบสนิทมากเข้าใจได้
ครับ อ่า เข้าใจ เข้าใจเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยดูโทรทัศน์จริงๆนะ
ค่ะ ต้องเข้ารายการเดิมที่ตัวเองแบบ
ครับ ครับ
ช่วงนั้น
ฮะ ไม่ถือรายการที่ทำ
รายการที่ทำ
โอ้ ตอนนี้เป็นสวแล้วทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนเราทำรายการ Asia Connect บ้างนะครับ ทำจับจ้องมองจีนที่เนชั่นเนี่ยนะฮะ
อ่ะลองเข้ารายการแบบจับจ้องมองจีนให้หน่อยได้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่อง ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับจ้องมองจีน จับตาทุกความเคลื่อนไหวของจีนที่มีต่อไทย ต่อประชาคมโลกนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดี แล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็นำมองว่าทุกวันนี้จีนก็เป็นประเทศที่เป็นพูดได้เต็มปากเป็นมหาอำนาจโดยเฉพาะในฝั่งเอเชียของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายเนี่ยนะครับ เรามองข้ามจีนไม่ได้เป็นอันขาดครับ ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของรายการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจับจ้องมองจีนหรือแต่ การวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศทุกวันนี้ล้วนแต่หนีจีนไม่พ้นจริงครับ
และแน่นอนค่ะในเมื่อเรามีกูรูทางด้านจีนมาคุยกับเรา
ครับ
เราก็ต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องของจีนเทาๆนิดหนึ่ง
ครับ จีนเทานะฮะ
ใช่ เพราะว่า
อืม
มันก็เป็นมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเชิงที่เป็นบวกเท่าไหร่นัก
ครับ
แต่มันสร้างรายได้
อือฮึ
ให้กับหลายๆคนในขณะเดียวกันก็หลอกคนหลายๆคนไปอยู่ในกระบวนการตรงนั้น
ครับ อ่า
ต้องถามว่าคุณชิปได้จับประเด็นนี้กับ ช่วงนั้นด้วยไหมคะ
ฮะ ต้องถามอาจารย์เปิ้ลก่อนครับ เคยมีโอกาสเดินทางไปแถวดินแดงไหมฮะ
ว่า ดินแดงเหรอคะ
อ่า แถวดินแดงแถวนั้นกรุงเทพเลย
กรุงเทพเรา ไอ้ยะ
ถ้าไปปั๊บท่านจะรู้สึกว่าถ้าหลับตาตื่นขึ้นมาปั๊บ อ้าว นี่เราอยู่เมืองจีนหรือเปล่าเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
โหพบป้ายเป้ยสินค้าราคาต่างๆ เป็นจีนแทบทั้งหมดเลยครับในย่านนั้นนะฮะ แถวดินแดงแถวห้วยขวางเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ห้วยขวาง
ค่ะ อ๋อตรงห้วยขวาง
ตรง อ่าตรงข้ามรัชดาแถวนั้นนะฮะ
อ่าอ่า อ่า
โอ้โห
ค่ะค่ะ
ผมไปครั้งหนึ่งตกใจนะครับ
จีนหมดเลย
จีนหมดเลยจริงๆเอ่อ
คือภาษา ภาษาต่างด้าวสำหรับเราเลยเนี่ยนะอืม
ภาษา ใช่ครับ ไปไหนก็เหมือนอยู่ในเมืองจีนเพื่อง่ายนะครับ
อ่า ไม่ใช่ไชน่าทาวน์เยาวราชแล้ว มันถูกย้าย
มัน มันเป็นแนวโน้มด้วยซ้ำไปนะครับ
ไป อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเรื่องของชุมชนชาวจีนเนี่ยแม้แต่ที่ลาวที่เวียงจันทร์เนี่ย
ค่ะ อืม
ต่างกันเมื่อสักสิบปีที่แล้วเนี่ยทุกวันนี้มีชุมชนชาวจีน มีการสร้างตึกรามบ้านช่องใหญ่โตอยู่ที่ลาว
อืม
หลังจากที่มีการก่อสร้างรถไฟสาย
อืม
จีนลาวเนี่ยนะครับรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการที่คนจีนมาลาวเยอะขึ้น และโดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่มีการก่อสร้างทางรถไฟก็มีคนจีนที่เป็นแรงงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มาตั้งหลักปักฐานในเวียงจันทร์ไปแล้วตกใจนะครับอยู่ชานกรุงเวียงจันทร์นะเพราะฉะนั้นเรื่องของจีนที่ขยายอิทธิพลไปต่างประเทศต่างๆต้องถือว่าเป็นแนวโน้มที่น่าจับตาอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะเมืองไทยเราเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของจีนเทาเยอะแต่ว่าจีนเทาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลแล้ว
อืม ตกใจใช่ใช่ อืม ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของนโยบายรัฐบาลอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
ไม่ใช่มิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ใช่นโยบายจากจีน
ใช่ครับ ครับ
ไปต่างแดน
ใช่เพราะผมเคยมีโอกาสพูดกับท่านทูตจีนอย่างน้อยสองท่านแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านแรกก็เพิ่งเกษียณไป
ค่ะ
ท่านที่สองเพิ่งมาได้สักถือว่าสองเดือนเนี่ยนะครับ
ท่านทูตจีนที่เป็นคนจีนที่มาประจำอยู่ประเทศไทยนะคะ
ครับ เทพไทยใช่ครับ
ท่านนามว่าอะไรนะคะ
ท่านท่านหานจื้อเฉียงคนหนึ่งนะครับ
หานจิ้นเฉียง
อีกอีกท่านหนึ่งก็เพิ่งมานะครับก็เรามีการพูดคุยเรื่องนี้กันบ่อยเรื่องของทุนจีนสีเทาต่างๆนี่นะครับ
อ่า
ซึ่งทางรัฐบาลจีนท่านก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลจีนมีนโยบายในการปราบปรามคนกลุ่มนี้
ไม่ใช่สนับสนุนอย่างแน่นอนไม่ใช่ proactive แต่เป็น conactive ค่ะ
ไม่สนับสนุนเป็นอันขาดนะครับแล้วก็ขนาด เขาถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
ถูกต้อง
ต่อรัฐบาลจีนเพราะว่ารัฐบาลจีนภายใต้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างมากเลย
คือ คือในกระแสข่าวเนี่ยมันมีตระกูลตระกูลหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ
บอกว่ารัฐบาลจีนเอาตระกูลนี้ไปขัง แล้วก็เหมือนกับประหารชีวิตไปแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ผัวเมียหลานเหลินอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้คือเรื่องจริงถูกไหม
เยอะฮะ จริงครับแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าจะดูตามคลิปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการประหารนักโทษนะครับมีการจับกุมคุมขังจับได้ทีโดยเฉพาะเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับจีนเองเขาปราบปราม
อ่ามีหมดทั้งเมียนมาทั้งแคนโบเดียนะคะ
ใช่ อ่าเป็นความร่วมมือกันบางทีทั้งทางลาวด้วยทางจีนด้วยทางไทย
ร่วมมือกันเป็นแก๊ง call center
ร่วมมือกัน ร่วมกันจับกุมปราบปราม
อ๋อ ร่วมกันจับกลุ่มปราบปรามนึกว่าร่วมกันเป็นแก๊ง
อ่าซึ่งได้ ผู้ต้องหานับเป็นพันๆคนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นข่าวใหญ่โตมีการพาดเขียนป้ายประจานชัดเจนว่าโอ้โหเป็นนักโทษคดีอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้ต้องถือว่าเราได้รับอานิสงส์จากการที่จีนเขาเอาจริงจังเรื่องนี้
อืมอืม ค่ะ
ในการปราบปราม
เพราะจริงๆแล้วแผลที่ไปสะกิดตรงชายแดนเนี่ยจำได้ว่า
ตามแนวชายแดน ครับ
วันนั้นมาเองเลย
อือฮึ
แล้วก็เป็นนายทหารหรือเป็นนายตำรวจเนี่ยที่เดินทางไปแถวเมียนมา
อ่าอ่า
แล้วเราก็ไปทำตามทำข่าวกับเขา
ครับ
ซึ่งจากจุดนั้นนะคะมันเริ่มมีการจับกุมมากขึ้น
อือฮึ
แล้วจนกระทั่งทลายเหมือนถ้าถ้ามองแบบมดแดงเนาะ
ครับ
ทลายไปที่แหล่งน้ำมันผึ้งของเขาเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม อ่า
เรื่องนี้เพราะว่ามันมีข้อมูลของจีนเราก็รับทราบกันมานานนะครับเรื่องของจีนที่มาเป็นเรียกสแกมเมอร์
ค่ะ ใช่ คือจริงๆ
พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยครับ
ต้นต้นสายปลายเหตุคนเราจะทำธุรกิจที่มันเทาๆดำๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันต้องมาจากการที่เขาพยายามผลักดันให้คนอยากรวยไหมคะ ในแนวคิดแบบทุนนิยมอะไร
ก็ ทุกคนก็อยากรวยทั้งนั้นแต่รวยแบบ
ถูกไหมอา
เป็นพิมิตรนี่ไม่มีใครชอบ
ใช่ไหม
ไม่เป็นมิตรนะ เป็นมิจฉาชีพเนี่ย
ไม่เป็นอาเป็น อา เป็นมิจฉาชีพ
<laughs> ฮะ
แต่แต่ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะงานมันน้อยลง
ครับ
มันก็เลยต้องมาเบนเข็ม
ก็มีส่วนเหมือนกันนะ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้เรื่องของคนตกงานเป็นปัญหาใหญ่นะ
อืม ใช่ไหม
ช่วง สองสาม ปีที่แล้วผมเคยถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีนเรื่องพวกนี้นะฮะเขาบอกว่าเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม
คนรุ่นใหม่ตกงานมากขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อพูดถึงอัตราส่วนเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยถึงแม้ว่าจีนจะมีประชากรเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อันดับสองของโลกนะไม่ใช่อันดับหนึ่งแล้วนะฮะอินเดียกลับมาแซงจีนแล้ว
อ๋อ
พันสี่ร้อย กว่าล้านคนเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ
เมื่อเทียบอัตราส่วนก็ถือว่ายังยังน้อยอยู่นะครับ
ยังน้อยอยู่ค่ะ
ในบางประเทศแถวยุโรปเนี่ยตกงานมากกว่าเยอะ
เพราะคือคือนโยบาย One Child Policy ของเขา
ครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยน
แล้วก็ ค่ะ
ในหลายมณฑลนะครับ บางมณฑลให้สองคนแล้ว
ค่ะ ให้ สองคน
บางบางมณฑลก็ให้มากกว่านั้น
ค่ะแต่
ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลท้องถิ่น
แล้วก็ทำให้
ครับ
คือ คือ คือด้วย ด้วยเราก็ไม่รู้เนาะว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
อือฮึ
แต่รู้ว่าเด็ก ๆ ในประเทศจีนเนี่ย
ครับ
เรียนหนังสือหนักมาก ท่องหนังสือเหมือนคล้าย
อือฮึ
ๆ จะสอบจอหงวนในสมัยอดีต
ครับ
อันนี้ก็ยังคงจริงค่ะๆอืม
ผมเคยมีประสบการณ์น่าสนใจนะ พูดถึงคนรุ่นใหม่ของจีนเนี่ยเรื่องของโซเชียลมีเดีย การทำธุรกรรมทางออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ผมเคยไปที่กวางสีนะฮะ
ค่ะ
ที่นั่นเขามีโรงเรียนสอนพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ
ค่ะ
ทำ TikTok ทำโซเชียลมีเดียขายของเนี่ย
อ๋อ เหรอ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
สอนทำเลยเหรออ๋อ
แล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านอย่างอาลีบาบาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บริษัทที่เป็นพวกแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะฮะ ให้ทุนแล้วก็ซื้อตัวเลยนะ แล้วก็ผมไปเนี่ยได้เห็นนักศึกษาเขาฝึกขาฝึกขายออนไลน์กันเนี่ยนะครับ สนุกสนานมาก แล้วก็บางคนเนี่ยเขาบอกว่าปั่นจักรยานมานะ
อ๋อ
แต่เรียนแค่ปีสองปีสามขับเบนซ์มาแล้ว
โอ้
ขับรถยุโรปเลยนะ ไม่ใช่รถจีนนะ
คือจากการขายออนไลน์
ฝึกที่เนี่ยคือเป็นที่ที่มหาลัยนี่เลยนะครับ
เออ โอ
ผมจำชื่อ้ไม่ได้แต่ว่าไปมาได้เห็นของจริงว่าโอ้โหเขาเอาจริงเอาจังแล้วก็ใช้จุดแข็งเรื่องนี้ทางของ
ค่ะๆก็คืออาลีบาบาสนับสนุนในเรื่องทุกอย่างใช่ไหม
อาลีบาบาสนับสนุนด้วย ฮะ ใช่แล้วก็มีการจองตัวด้วยซ้ำไปว่าใครมีหน่วยก้านดีเนี่ยนะครับ
ใคร เออ
มีเขามีบอร์ดเลยนะฮะโอ้เป็นนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จในการทำยอดขายทางออนไลน์เนี่ยนะฮะผมดูแล้วเยอะมากโอ้เป็นร้อยคนนะฮะเขาจะมีสถิติแล้วว่าทำได้อย่างไรมีพื้นเพมาอย่างไง
อืมๆอื มๆ ๆ
บางคนเมื่อก่อนนี้เป็นชาวนานะฮะ
อืม
เป็นคนขายของขายส้มขายผลไม้เนี่ยนะฮะแต่ได้ใช้ช่องทางของตัวเองหลังจากที่มาเรียนรู้ที่มหาลัยเนี่ยสามารถขายส้มขายอะไรเพื่อเป็นแมสมากขึ้นนะฮะโดยโดยผ่านทางออนไลน์
อืม
เพราะฉะนั้น
อืมๆ
กลายเป็นโรงเรียนสร้างเศรษฐีจากการใช้สังคมออนไลน์เนี่ย
ใช่สังคมออนไลน์ จริง ๆปฏิเสธไม่ได้แล้วแล้วใน
ครับ ครับแต่เขาเป็นเรื่องเป็นราว
ใน เป็น อา เป็น แต่เขาไม่ได้หลอกใคร
อ่าใช่
ก็คือขายของจริง ๆ
ของจริงจริงๆครับ
ส่งของจริง ๆแต่
ครับ
แต่ประเทศไทยของเราก็มีคนที่ร่ำรวยจากการทำธุรกิจออนไลน์
อ่า ใช่ อ่า
นะ สว บางท่านก็มีนะ
อ่าตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับผมไปดูว่าสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะขายได้อะเขาทำเป็นหมวกนะฮะ
ค่ะ อืม
หมวกทั่วๆไปเหมือนหมวกท่องเที่ยวนะใส่สีสันต่างๆผมถามว่าเอ๊ะมันจะขายได้ไหมปรากฏว่าเขาบอกโอ้โหวันๆหนึ่งเขาขายได้
อืม
อ่าเป็นร้อยใบเลยนะ
อืม
ใบหนึ่งสักอ่าไม่ไม่กี่หยวนสิบหยวนยี่สิบหยวนเนี่ยนะ
อืม
มันก็เออไม่น่าเชื่อว่าเออมันเป็นการผลักดันโดยอัตโนมัติว่าโอเคแค่คุณเก่งขายไม่พอนะคุณยังมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะต่อยอดได้อีกนะฮะ
อื
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เออดูแล้วโอ้บางทีเราพูดกันว่าโอ้เด็กไทยสนใจแต่นะโซเชียลดูแต่โซเชียลแต่ทำไงให้มันเป็นมันสร้างรายได้ขึ้นมาได้
ม ๆ <chuckles> อาๆมันได้ประโยชน์ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นวิชาการซึ่ง
ค่ะ
น่าสนใจครับ
ค่ะ ซึ่งจริง ๆ เด็กไทยเราเองก็มีแนวโน้มที่จะทำธุรกิจแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับ
ทีนี้กลับมาเรื่องของแก๊งจีนเทา เพราะว่ามันมีผลกระทบในเชิงลบกับคนไทยแล้วก็มีการหลอกกันไปด้วย
อ่า อืมอืม
ล่าสุดก็มี ก็ทีมข่าวช่อง สาม นี่แหละค่ะลงไปทำเกาะติดมากเลย
ครับ อืม
ก็มีคนที่ถูกหลอกไปว่าจะไปทำงานอะไร
มา
แล้วปรากฏว่าให้ไปเป็นครูไปเป็นเชฟ
ครับ
แต่ปรากฏไม่ใช่
อืม อ๋อ
ไปเป็นคอลเซ็นเตอร์
โอ้โหน่ากลัว
แล้วพอหาลูกค้าไม่ได้อะไรไม่ได้ก็จะโดนช็อตไฟฟ้าโดนทำโทษ
ใช่ๆมีภาพทรมานทำคลิปเคยเห็นอยู่
เป็นภาพทรมานใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
มัน มันก็เลยเป็นประเด็นที่เราต้องคุยกันแล้วว่า โอ้โห ทำไม ทำไมคนมัน
อือฮึ
ในแนวชายแดนเนี่ย มัน มัน มันเสรีภาพในการทำธุรกิจ รัฐบาลไม่ตรวจสอบอะไรเลยหรอ แล้วมันมีผลพวงกระทบต่อความมั่นคงของเราด้วยนะ
อือฮึ อือฮึ
แล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ไทยกัมพูชาด้วย
ครับ
ที่เป็นประเด็นที่แบบมันมีอะไรที่มัน
อืม
ซ่อนเร้นอยู่มากมาย
อือ
ซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญมากๆ ที่นำไปสู่ความขัดแย้งตรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ที่เราเห็นชัดเจนมากๆเลย
ใช่ๆดูจากกัมพูชาเนี่ยบางทีอ่าตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ยมันเกิดการยั่วยุกันตลอดเวลานะครับ
ถูกไหมคะ ใช่ใช่
แม้แต่เรื่องของภาพศพทหาร
ค่ะ
ของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีข้อสงสัยทุกวันนี้ก็ยังสงสัยนะครับว่าตกลงฝ่ายกัมพูชาสูญเสียทหารเท่าไรเราก็ไม่เคยรับทราบข้อเท็จจริงแต่มีการประเมินว่าน่าจะเป็นพันละมั้งเพราะว่าแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์เองของอเมริกาเองเนี่ยยังพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาว่าทหารกัมพูชาน่าจะเสียชีวิตประมาณสัก
ถูก
สองพัน คนด้วยซ้ำไปแต่ว่าเราไม่ได้ฟังข่าวจากกัมพูชาว่าเสียกี่คนกันแน่มีแต่
อืม เขาไม่พูดความจริง
พลโทหญิงมาลีเองเขาบอกว่า
อา
ตายประมาณสักสิบนายน้อยกว่าทหารไทยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
<laughs> อันนี้นะครับก็มีการโพสต์กันทำให้เกิดการคาดคะเนกันไปต่างๆนานาแล้วก็มีการใช้ภาพที่มันบางทีก็ว่าใช่เป็นภาพเก่าบ้างภาพ
อันนั้นเป็น ภาพเก่าอืมใช่
ภาพที่อื่นบ้างครับ
อย่างเช่นเรื่องฝนสีชมพูใช่ไหม
อา
เป็นฝนที่ ซึ่งจริงๆ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีประเด็นที่เราต้องค่อยๆจับทีละจุด
อือฮึ
เราอย่าเอาทุกอย่างไปรวมอยู่ในอ่างใบเดียวกัน
ครับ
ถูกไหม อ่ะ ถ้าจะพูดถึงเขตแดน บริเวณชายแดน
อืม อือฮึ
ถ้ามองตามข้อเท็จจริง มันก็มีส่วนที่เราเองก็
ครับก็เป็นข้อโต้แย้งแต่ว่าเราก็ฟังข้อมูลจากทุกด้านนะครับโดยเฉพาะกรรมาธิการต่างประเทศ
อ่า ค่ะ ค่ะ
รวมถึงวุฒิสภาโดยภาพรวมเองถึงก็มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาข้อดีข้อเสียของ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนะ
ค่ะ
คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่คือการปักปันเขตแดนทางบกนะตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษมาเรื่อยมาสุรินทร์มาจิปาถะที่เป็นปัญหาขัดแย้ง สิบเอ็ด จุดเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะฮะพื้นที่ต้องเป็นเสร็จรวมกันต้อง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่มากนะฮะอันนี้ก็มีความตีความกันบางคนก็บอกว่าเราไปรุกเขาบ้างบางคนก็บอกว่าเราเสียเปรียบเขาบ้างก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงแต่บางเรื่องบางราวบางทีมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะ
อืม
อันนี้ก็ต้องทำใจไว้นิดหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าต่างคนต่างก็มีข้อมูลของตัวเองโดยเริ่มจากวิชาการนะไม่ได้ยึดหลักชาตินิยมนะเอาหลักวิชาการก่อนมันก็มีบางพื้นที่เหมือนกันที่มันเป็นเมที่จะเป็นของเขา
อืม อืม
หรือว่าบางทีก็เป็นของเราอย่างนี้ครับ
ใช่ไหม คือต้อง ต้องบอกว่าแต่ก่อนน่ะ การ การจุดวางแผนที่
แผนที่อ่า
มัน มันไม่ได้มีเทคโนโลยีมันวางโดยการใช้กระดาษ
ใช่
แล้วก็การใช้ดินสออะไร
อย่างสนธิสัญญาฝรั่งเศสปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
อา หนึ่งเก้าโอ๊ย
เป็นร้อยปีแล้ว
ใช่เทคโนโลยี
<laughs> เป็นร้อยปีแล้วนะฮะ
ดาวเทียมก็ยังไม่มีด้วย
ใช่ช่วงนั้นเองเนี่ยเทคโนโลยีไม่มีเลยฮะแผนที่แต่ฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมเนี่ยเขาก็มีคนทำงานเรื่องแผนที่อยู่ฝ่ายกัมพูชาก็มีอยู่ฝ่ายไทยก็มีอยู่
ใช่ อืม ไม่ แล้วที่สำคัญเราก็เชื่อว่า
ครับ ครับ
เขาฉลาดกว่าเรา
อ่าความจริงแน่นอนนะเรื่องเทคโนโลยีฝั่งตะวันตกความรู้เชิงวิชาการเรื่องแผนที่เขา
อา ใช่ ใช่ ตอนนั้นเนี่ย
คงจะนำหน้าเราอยู่แน่
ใช่
แน่นอน
เราเชื่อว่าฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะฉลาดกว่า
อือฮึ
น่าจะมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า มีความรู้มากกว่า
อ่า
เขาจะขีดอะไรให้เราเราก็เลยเชื่อตามเขา
อือฮึ ใช่
แต่เขาทิ้งมรดกความขัดแย้งให้เราจนถึงทุกวันนี้
ใช่เลยครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
มันเป็นมรดกความขัดแย้ง คือถ้าถามกลับไปคนฝรั่งเศสด้วยกันเนี่ย เคยถามคนฝรั่งเศสเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เขาก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้โอเคเลยนะ
ฮะ
ที่คนต้นกำเนิดบ้านเขาอะ
อืม อือฮึ
มาทำอะไรแบบนี้
ครับ
และยิ่งเขามาทำงานในเมืองไทยด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาเห็นว่าในประเทศฝรั่งเศสเอง
อืม
จริงๆก็เคยเชิญอาจารย์ที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสมา
อือฮึ อือฮึ
มาออกอากาศ
อ๋อครับ
โดยเฉพาะเรื่องของประธานาธิบดีที่ชื่อว่ามาครอง
มาครองครับ
โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่คนฝรั่งเศสเองก็
อืม
ปฏิเสธเหมือนกัน
อือฮึ
และยิ่งมีประเด็นปัญหาหลายด้านมากที่มาครองเองก็เผชิญหน้า เมื่อวานนี้ถ้าพี่ชิปได้
ครับ
ได้ดูข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าประธานาธิบดีมาครองเนี่ยเดินไปคุยกับตำรวจที่กั้น
อือฮึ
ของสหรัฐว่าเขาเนี่ยต่อสายคุยกับทรัมป์เลย
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นแบบดราม่า
นะฮะ
มากๆอ่ะ
คือทุกก้าวย่างของผู้นำนะครับ
ใช่
อะไรผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่
เป็นข่าวใหญ่
<laughs> อย่างกระทำวันนั้นพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ว่าไปพูดถึงประเทศกัมพูชากับอาร์เมเนียอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คนละนั่นเนาะ
<laughs> มันคนบริบทบางทีคนก็ตีความว่าเอ๊ะอาจจะหมายถึงอาร์เมเนียที่มีความขัดแย้งกันอยู่กับประเทศไหนซึ่งอันนี้ก็ความจริงเขามีความขัดแย้งกันจริงๆเพียงแต่เขาอาจจะพูดลักษณะว่ามีสองจุดนะที่กัมพูชากับที่อาร์เมเนีย
คนละเออ
แต่พอพูดมาอย่างนี้ปั๊บคนก็นึกว่าอ้าวทุกวันนี้กัมพูชากับไทยขัดแย้งกันอยู่ทำไมพูดถึงอาร์เมเนียอย่างนี้เป็นต้น
ถูก
มันก็ถูกจับไปตีความกันเยอะแยะเลยฮะ
คนเราอะจับไปตีความค่อนข้างจะยากนะ
ครับ
มันถึงได้แบบพยายามจะมีอะไรที่มันสั้นๆน่ะ Reel หรือ
อืม
Shorts หรือ TikTok อะไรเงี้ย ค่อยๆจับ แต่ทีเนี้ยพอจับแค่ประเด็นเนี้ย
ครับ
มันไม่ได้ดูว่าทั้งหมดเนี่ยคุยอะไรกัน
อืม อ่าฮะ
อันนี้คือเลยทำให้คนน่ะมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ
อืม
น้อยลง เข้าใจความหมายน้อยลง
ใช่ อ่า
อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะจากคนทำข่าว โดยเฉพาะสื่อมวลชนอย่างเรา
ครับ
นะอย่างเราก็เบนเข็มไปเป็นนักวิชาการเลย
อืม
ทางพี่ชิปก็ไปเป็นผู้ ผู้ทรงคุณวุฒิของประเทศไทยนะ วุฒิสภานะท่านท่านสมาชิกสภา
ครับ
วุฒิสภา
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้านะคะเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนจากอาชีพนักสื่อสารมวลชน
ครับ อ่า ครับ
ไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา ภาพจำหรือภาพมองที่เคยจำ
อืม
และเคยวิพากษ์วิจารณ์ อาจจะเคยแอบวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองมาบ้างแหละ
อ่า แน่นอน
อ่ะ กับวันนี้ไปอยู่ในวงการเขาแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ อือฮึ
เอ๊ะ มันเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไร
ครับ
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรายังคงอยู่กับคุณชิปจิตนิยมนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ Glocal Digiradio ค่ะ พนิดาจงสุขสมสกุลและ
ชิปจิตนิยมครับ
ค่ะ ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน มีความสุขในชั่วโมงการทำงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ